ช้างหลอดดีเซลครับอันนี้ถอดสะโพกสิบสองครับตัวปัญหา
ตกเลยครับ
โอ้มันตกเลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยดีครับ
<laughs> ยังไม่ทันได้ถ่ายทำเลยครับตกแล้ว วางวางลงกันเลยวางลงกันเลย นี่ครับเราต้องเอา หนวดกุ้งหรือว่า ซีรอบ เรียบร้อย เฮ้ย ทันมาทางหลัง
โอ้ยกูรู้เลยว่า คุณยอม
ไปนู่น เออนั่นนะ นี่ครับออกมาแล้วครับสิบสอง อันนี้ก็ถอดเช็คเหมือนกันนะครับปีที่แล้วแตกสองรอบ ผมถอดถอดเช็คครับผม ตัวปัญหา เอ้ย อึ๊บ เอ้า
อ้าวช่วยช่างลุกด้วย
ครับ ตัวปัญหาปีที่แล้วแตกสองรอบนะครับ เพาสองนะครับเพาสอง
นี่พอไปไหม ยัง
โอ้ น่าจะต้องทำเพาสองใหม่ครับอันนี้ ไม่ได้แก้ไขปีที่แล้ว หลวมหมดเลยครับ มันจะได้แก้ไขใหม่นะครับ